ไม่มาก็ต้องมาละ โอ้โหเอ้ยอุ้ยเหลือ4 บาทสุดท้ายเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ย scatter ทุกคนมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า ชึบชึบโอ้โห scatter มา5 ตัวนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เหลืออยู่แค่4 บาทเองนะทุกคนนะ อ่ะ มันเข้ามาให้เราแล้ว bet 20ด้วยนะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ขอกำไรหน่อยเถอะ ไปจ้ะ เริ่ม หมด free spin รอบนี้นะ ถ้าได้เกินทุนนี่เดี๋ยวเลิกเล่นเลยนะคะทุกคนกำไร
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะนะวันนี้นะเราเนี่ยก็อยู่กัน <laughs> ที่หน้าเกม Lucky Neko นะคะในค่าย PG นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเราเนาะวันนี้นะคะเราทุนมาที่ 1,421 บาทนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาปั่นทุนกันแค่นี้แหละวันนี้นะคะทุกคนปกติเล่นเกมแมวนี่ทุนตั้งแบบว่าหมื่นหรือ 5-6 พันอะไรประมาณนี้นะวันนี้ก็ลองทุนสัก 1,400 แล้วกันนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะคะน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนมา แล้วเราจะซื้อ free spin ไปเลยนะคะเท่าไหร่ดีวะ900อ่ะเดี๋ยวซื้อ900ไปเลยนะคะ bet 12 บาทเนาะ มา bet 12 บาทนะคะ7.20 พัดโอ้โหพัดแถวแรกต้องมานะแต่แม่งไม่มาว่ะทุกคน วันนี้จะรอดหรือเปล่าเกมแมวนะคะเพื่อนๆ คูณมากันแบบรัวๆเลยนะคะตอนนี้ มา38 บาทนะคะ หุยพัดมา576 บาท โอ้โห แต่คูณเบาไปนะถ้าคูณหนักก็น่าจะได้อยู่นะทุกคน คูณมาอะคูณหนักก็จัดมาเลยจ้า โอ้เราขาดทุนนะทุกคนเราได้มาแค่762 บาทเองอะเราซื้อไปตั้ง900นะทุกคนนะ ซื้ออีกนะคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะเพื่อนๆมาซื้ออีกไปเลยนะคะทุกคน อึบคูณ14ไปนะคะ มา33บาทเพื่อนๆ เฮ้ยซูชิคำโต129บาทนะคะ อุ้ยตัวเคมาดิคูณ20ไป192บาทตัวคิวมาอีก480นะคะทุกคน โอ้โหคิดว่าจะมีไหลต่อซะละนะคะทุกคนนะเงินรางวัลก้อนโตมาเท่าไหร่672บาท อีก4รอบอีก4รอบได้มา800แล้วทุกคน โอ้ยคูณ26แล้ว อึ๊บ ยังไงยังไงยังไง153บาท มีโอ้โห997บาทนะคะเพื่อนๆ มาซื้ออีกซื้อ900นี่แหละซื้อราคาเดิมนะคะ900นะคะทุกคน เอ้ยมา พัด เอออย่างนั้นแหละทุกคน เอาอีกนะคะมา10สวยน่าจะมีตัวคูณมาอีกเนาะคูณ4เองอ่ะมันก็ได้น้อยดิ คูณ10 6ไป28บาทนะคะทุกคน อึบอึบมาอีก144คูณ22ไป158บาทเพื่อนๆอุ้ยไม่มีตัวคิวถ้าตัวคิวแบบตัวคิวหรือพัดก็ได้นะแถวแรกกับแถวที่3นะคะทุกคน มาอีก4รอบอีก4รอบนะคะทุกคนนะขอกำไรเหอะรอบนี้นะ ยังไม่ได้กำไรเลยนะทุกคน โอเคนะคะได้มา541บาทนะคะก็ขาดทุนไปตาม step นะซื้ออีกราคาเดิม900นี่แหละอยู่อย่างนี้นะคะทุกคนนะ ขี้เกียจปั่นเองนะทุกคนเราก็ซื้อไปเลยละกันนะ28 บาท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scatter scatter มาว่ะ ทุกคนฟรีในฟรีเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าชึบชึบชึบโอ้ยก็คิดว่าแต่จะฟรีในฟรีเนี่ยค่ะทุกคน อุ้ยซูชิคำโตโต มา เพิ่งจะได้แค่88 บาทเองนะตอนนี้ รอบนี้น่าจะขาดทุนแหละ มา100 100ซูชิทำไมไม่ใช่ซูชิ ตัวเคมา57 บาท อุ้ยซูชิทุกคนโอ้โหรอบนี้ขาดทุนหนักกว่าเดิมนะคะได้มาแค่247 บาทนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวปั่นเองเบ็ด40นะคะเปิดเทอร์โบไปด้วยเลยนะคะทุกคน ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะคะซื้อกี่รอบกี่รอบก็ยังขาดทุนอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคนนะโอ้โห <coughs> ไม่มาก็ต้องมาละ โอ้โหเอ้ยอุ้ยเหลือ4 บาทสุดท้ายเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ย scatter ทุกคนมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า ชึบชึบโอ้โห scatter มา5 ตัวนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้เหลืออยู่แค่4 บาทเองนะทุกคนนะอ่ะมันเข้ามาให้เราแล้ว bet 20ด้วยนะไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ขอกำไรหน่อยเหอะ ไปจ้ะเริ่ม หูหมด free spin รอบนี้นะถ้าได้เกินทุนนี่เดี๋ยวเลิกเล่นเลยนะคะทุกคนกำไร200 200นี่ก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะ มา64 บาท ปึ๊บปึ๊บ คูณ12ไปนะคะทุกคน มาอีก24 บาทเอ้ยดอกนี้คูณไป252 บาทนะคะเพื่อนๆได้มา620แล้วนะคะเพื่อนๆนะ ตัวเคมา ปลาย416 บาท โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วนะคะทุกคนนะ ไปอีก4รอบสุดท้ายเท่านั้น นะขอกำไรหน่อยเถอะนะ คูณ18มา144หุยสวย468 บาทพร้อมตัววายดอกนี้576 บาทนะคะทุกคน มาอีก108 บาทนะคะทุกคนนะ โอ้โหกำไรมาแล้วจ้าเห็นกำไรแล้วนะคะทุกคนนะ โอ้โหจริงๆเมื่อกี้เหลืออยู่แค่4 บาทจริงๆนะแล้วแบบคิดว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคะแล้ว scatter เข้ามาเองแบบ5ตัวเรียงกันสวยๆอ่ะทุกคน มา40 40คูณ22มาอีก264 บาทนะคะเพื่อน มาอีกรอบเดียวแล้ว รอบสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โหคูณมาแบบกระหน่ำมากนะคะทุกคนโอเคนะคะเงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะเราก็ได้มา 2,532 บาทนะคะซึ่งเราไม่ได้ซื้อเองนะคะมันเข้ามาให้เราเองเบ็ด20นะทุกคนจากที่เหลือ4 บาทสุดท้ายนะคะตอนนี้ก็มีอยู่ 2,640 บาทนะคะทุกคนนะก็คือเราได้กำไรนะคะวันนี้กำไรประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ย ชื่นชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยถ้าอยากมาลองเล่นลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเราปักหมุดไว้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย